สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา unboxing นะครับ กล่องใหม่นะฮะ ก็คือ Gundam Astray Gold Frame นะฮะ Amatsu Mina อันนี้จะเป็นลาย Real Grade นะฮะ จะเป็นลายลำดับที่ ยี่สิบสี่ ของ Real Grade สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ออกช้านะครับ ไปหนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็คือทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีจำหน่ายแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ประเทศไทยของเพิ่งเข้า ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรทำไมถึงช้ากว่าชาวบ้านเขานะ โอเค เรามาดูที่ข้างกล่องนะครับ อันนี้ผมเห็นหน้าแล้วมันสวยดีนะ ถ้าเหมือนอย่างนี้คือสวยมากเลย เฟรม อันนี้เฟรมในนะครับ ก็จะมาเหมือนของเอ่อ Red Frame Astray Red Frame นะ แต่ว่าอันเนี้ยข้างนี้มันจะไม่เป็น Gold Frame ทั้งหมด ก็คงความเป็นเอ่อ Real Grade นะฮะ ก็คือแบบสมจริงมาก คือจะมาทั้งตัวก็ได้แต่ว่าซีกนี้พี่แกไม่ทำเป็น Gold Frame มาซะงั้นนะ เพิ่มความยุ่งยากไปอีก ก็มีสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็จุดขยับต่างๆนะครับ ที่เขาแสดงให้ดู ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากกว่า high grade ที่ออกไปก่อนหน้านู้นนานมากแล้ว อันนี้ครับเป็นลำดับที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ราคา สามพัน เยนนะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างกลางๆนะสำหรับ Real Grade ก็ไม่ถือว่าแพงมากไปนะ เพราะว่าอันนี้ชิ้นส่วนเยอะแล้วก็คิดว่าแผงที่เป็นเกราะสีดำเนี่ยน่าจะเงาเหมือนชินันจูนะ คิดว่า โอเค อ่ามีแถมฐานมาให้ด้วยนะฮะ แต่ฐานนี้ไม่ได้แถมนะครับ ไม่เกี่ยว เปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับ ก็ความพิเศษของ Real Grade นะฮะ ด้านข้างกล่องมันก็จะเป็นสีดำนะฮะ ทั้งด้านหลังนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะบอกถึงลายนี้ที่เป็นเกี่ยวกับตัวนี้นะฮะว่าทำแบบไหนบ้าง อย่างเช่นเขาก็บอกว่าเป็น high grade อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะฮะ แต่ว่ามันจะไม่มีความคล้ายกันนะ เพราะรู้สึกว่าคนขับจะคนละคนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจลืมไปแล้ว อ่า แล้วก็นี่เป็น เอส ดี แนว เอส ดี แล้วก็อะไรนี่เป็นแบบ Perfect Grade แล้วก็ Master Grade ที่มีความคล้ายกัน ก็มีแววว่าโครงในน่าจะเอามาจาก Red Frame นะครับ อ่า มานับถุงกันเลยดีกว่า ถุงที่หนึ่ง สอง สาม จะเห็นว่าสีทองมันเป็นทองตุ่นๆนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ คู่มือ แล้วก็ ป้ายคำเตือน เดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่มือกันก่อนเลยแล้วกันครับผม สำหรับคู่มือของ Gundam Astray Gold Frame นะฮะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้าน ด้านฝั่งขวามือนี้ก็จะแสดงจำนวนแผงนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เบิ้ลฮะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ แผง แล้วก็อีกหนึ่งสติกเกอร์นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เวลาเพื่อนๆเช็คแผงก็เช็คตามหมายเลขนี้รันเลย นะฮะ ดูง่ายๆ โอเค ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อน ชิ้นส่วนเยอะนะฮะ ตามภาษาเรียวเกรดนะครับ คู่มือก็มีหลายหน้า <laughs> เยอะเยอะ น่าจะเยอะที่อาวุธด้วยนะครับ แล้วก็จุดขยับก็คือปีกที่น่าสนใจ เพราะว่า แยกมาให้ดีมากนะฮะ อาวุธก็เยอะดี โอเค ด้านหลังสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็น หน้าที่แปะสติกเกอร์นะครับ ต่อไปเราไปดูแผงกันทั้งหมดเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่แผง A นะฮะ แผง A ก็จะเป็นส่วนเกราะนะฮะ อย่างที่เห็นก็น่าจะเป็นเกราะขานะครับ แล้วก็มีจะมี ชิ้นสีน้ำเงิน แล้วก็ชิ้นสีแดงนะครับ ก็อย่างที่คิดไว้นะครับว่า แผงชิ้นส่วนนะครับ ก็น่าจะเคลือบเงามานะฮะ เพราะขนาดเป็นไฮเกรดนะฮะ ก็ยังเคลือบเงาเลยนะครับ สำหรับ Gold Frame Astray Gold Frame นะ โอเค แผง A ครับผม ต่อกันที่แผง B นะฮะ แผง B จะเป็นชิ้นส่วนโครงในทั้งหมดเลยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเขาหล่อมาสองสีนะครับ ก็คือสีทองแล้วก็สีดำนะฮะ ที่เขาแยกมาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นโค้งขานะ ลำตัวนะฮะ แขนนะครับ แล้วก็เอวนะฮะ มือนะครับ สวยงามครับผม แสดงถึงความตั้งใจของทาง Bandai นะฮะ ที่หล่อ ออกมาได้สวยงามขนาดนี้นะฮะ แผง D นะฮะ แผง D อันนี้คิดว่าน่าจะมาจาก เอ่อ โก เอ่อ Astray Red Frame โอเค พูดผิด ในส่วนของสีทองนี้นะฮะ ก็ น่าจะเป็นส่วนของ โครงในนะครับ ยังมองไม่ออกว่ามันคืออะไรบ้างนะ ก็ถือว่าสวยงามครับผม แผง D ครับ แผง E นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโครงขานะครับ ก็ยังเป็นส่วนของสีทองเช่นเดิมนะฮะ แผง H ครับ เป็นสี่ชิ้นนะฮะ สีเทา ซึ่งมองไม่ออกว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ แผง L ครับ ก็จะมาในส่วนของสีแดงแล้วก็สีดำนะฮะ ที่เป็นเกราะด้านนอกเหมือนเคยนะฮะ ก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะมากนะฮะ จะเห็นว่าเป็นชิ้นเล็กๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เวลาประกอบนี้ก็คงต้องระวังกันนะครับ แผง M นะฮะ แผง M ก็จะเป็นชิ้นส่วนของน่าจะเป็น backpack แล้วแหละนะครับ เป็นส่วนเกราะเหมือนเคยนะฮะ ก็ดูจากอันนี้ก็จะเห็นว่ามันสะท้อนเงาอย่างมากเลยนะฮะ แผง M ครับผม แผง N นะฮะ แผง เอ็น หนึ่ง นะครับ ก็จะมาเบิ้ลคู่นะฮะ ก็น่าจะเป็นส่วนอะไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นกระโปรงมั้งนะ คือบอกตรงว่ามองไม่ค่อยออก เพราะว่ามันเป็นสีดำแล้วก็ทรงมันแปลกๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่า Gold Frame เพิ่งมีโอกาสต่อไปคือไฮเกต แล้วก็ตัวนี้ที่จะต่ออีกครั้งหนึ่งนะ ก็เลยยังมองไม่ค่อยออก โอเคครับ แผง เอ็น หนึ่ง ครับ แผง O นะฮะ แผง O ก็เป็นสีทองอีกเช่นเคย อันนี้ก็น่าจะเป็น backpack เลยนะ แต่ทำไมมันมีเขี้ยวมาสามเขี้ยว ซึ่งสีทองตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นทองที่ไม่เหมือนกับไอ้โครงในที่ผมบอกนะ นี่ทองคนละสีเลย เห็นไหมฮะ น่าจะเห็นความแตกต่างอยู่ ก็มีทองสองเฉดนะฮะ โอเค แผง O ครับผม แผง P นะฮะ พวกนี้ก็น่าจะเป็น backpack ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโครงในของ backpack นะฮะ แล้วก็มีมือมาให้นะครับ แผง P ครับผม แผง คิว หนึ่ง นะฮะ อันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ทั้งแผงเลยนะฮะ มีมือมาให้นะครับ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นส่วนของ part อาวุธ ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่ามันอ่อนมากนะฮะ ระวังหักนะครับ มันอ่อนจริงๆนะฮะ เวลาตัดก็ระวังกันด้วยนะครับ แผง คิว หนึ่ง ครับผม แผง R นะฮะ ก็จะมาในส่วนของ เอ่อ เอฟเฟกต์นะฮะ น่าจะเป็นสีส้มมั้งเนี่ย เป็นส้มแบบออกไปทางเข้มๆหน่อย ซึ่งพอมันสะท้อนแสงอย่างนี้นะครับ ก็มีความเป็นประกายนะฮะ สวยงามนะฮะ แผง R ครับ แผง บี เอ สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นฐานครับ ไม่มีอะไรมาก ลวดสองเส้นนะฮะ เส้นหนึ่งจะเป็นเส้นใหญ่นะฮะ สั้นแล้วก็เส้นเล็กจะเป็นเส้นยาว มีมาสองชนิดนะครับ ลวดครับผม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเรียวเกตนะครับ ก็คือสติกเกอร์แบบจัดเต็มครับ สวยงามครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือแผงทั้งหมดของ Gold Frame นะฮะ แล้วผมก็จะรีบนะครับไปต่อให้เร็วที่สุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบการเปิดกล่องแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กดให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับผม สมาชิกนะครับ ดั้งเดิม อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ